สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B2440 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 24 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 1,123 ซีซี ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ ตัวเล็กๆ สเปคใครบ้างคูโบต้า B2440 นะคะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ จดทะเบียนกันยาปี 59 ค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ มาพร้อมกับชุดโครงกันอ้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับตัวโครงกันอ้อยค่ะ เข้าร่องเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะคะ สินค้าใหม่รถสภาพสวยๆยางงามๆนะคะ ตัวนี้สีสันเดิมๆนะคะ สีสันเดิมยางงามๆทั้ง4เส้นค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆสีสันเดิมๆนะคะ หัวน็อตจะเป็นสีทองอยู่เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านท้ายก็งามๆเนาะกับ B2440 คันนี้ ตัวนี้พวงมาลัย power นะคะ B2440 พวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่ง่าย ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ 248,000 บาทเท่านั้น 248,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B2440 ค่ะ ตัวนี้สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด จุด mark จากโรงงานอยู่ครบนะคะ เป็นรถมือสองสภาพสวยและใหม่มากๆสำหรับตัวนี้ค่ะคูโบต้า B2440 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัว PTO นะคะ รอบความเร็ว 540 980 นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆสำหรับ B24 คันนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ อยู่ที่ 240 ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย 240 ชั่วโมงสำหรับ B2440 คันนี้นะคะ รถสภาพสวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้ จดทะเบียนนะคะ ตัวนี้ปี 58 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อย ราคาเพียง 248,000 บาทเท่านั้นนะคะ 248,000 บาทเท่านั้น ด้านท้ายนี้เลยค่ะ PTO ไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ รถสภาพสวยมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับ B2440 หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ รถจดทะเบียนปี 58 นะคะ ราคาไม่แพง ถูกใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ